เปิดตัวแล้ว realme narzo สามสิบ Pro ห้า จี ราคาเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู รองรับ ห้า จี ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์ ส่วนรุ่น narzo สามสิบ เอ ให้แบตอึด หกพัน มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้น สามพัน บาท เปิดตัวแล้ว realme narzo สามสิบ Pro ห้า จี ราคาเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู รองรับ ห้า จี ให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว สามสิบ วัตต์ ส่วนรุ่น narzo สามสิบ เอ ให้แบตอึด หกพัน มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้น สามพัน บาท ล่าสุดทาง realme ประเทศอินเดีย ก็ได้ประกาศเปิดตัว สอง สมาร์ทโฟนน้องใหม่ในตระกูล Narzo Series มีทั้ง realme narzo สามสิบ Pro ห้า จี และ narzo สามสิบ เอ อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมาพร้อมกับดีไซน์โฉมใหม่ และฟีเจอร์อัปเกรดขึ้นครับ ส่วนสเปคของแต่ละรุ่นมีตามนี้ครับ เริ่มที่รุ่น realme narzo สามสิบ Pro ห้า จี ก่อนนะครับ มีดีไซน์จอไร้ขอบขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ฝังกล้องหน้าบนหน้าจอ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมฝาหลังเงางามแบบกระจก สะท้อนเล่นกับแสงสวยงามครับ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู รองรับเครือข่าย ห้า จี แบบ Dual ห้า จี SIM ให้แรมสูงสุด แปด กิก และรอมสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera ในแถบสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา และกล้องมาโครสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้สุด สี่ เซนติเมตร รวมถึงมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องครับ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos กับ Hi-Res Audio อีกด้วยครับ มีทั้งหมด สอง สีคือ Blade Silver และ Swan Black ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ Dart Charge สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ หกสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟน realme narzo สามสิบ Pro ห้า จี มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เจ็ดพัน บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ แปดพันสามร้อย บาท และพร้อมวางจำหน่ายในวันที่ สี่ มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนในรุ่น realme narzo สามสิบ เอ รุ่นเล็กมีดีไซน์จอไร้ขอบ มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอแบบ Mini Drop Full Screen ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความคมชัดระดับ เอช ดี Plus พร้อมกล้องหน้าความละเอียดแปดล้านพิกเซล มีฝาหลังดีไซน์สวยด้วยผิวสัมผัส สอง รูปแบบครับ ในชื่อ Matrix Design ให้กล้องหลังแบบคู่ เอ ไอ Dual Camera ในแถบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมด้วยเลนส์ บี ดับเบิลยู Portrait มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่ตรงกลางด้านหลังของตัวเครื่อง ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ให้แรมสูงสุด สี่ กิก พร้อมรอมสูงสุด หกสิบสี่ กิก มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีให้ทั้งหมด สอง สีคือ Laser Black และ Laser Blue ครับ ให้แบตเตอรี่ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ สมาร์ทโฟน realme narzo 30A มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สามกิก รอม สามสิบสองกิก ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท รุ่นแรม สี่กิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันสองร้อย บาทครับ พร้อมวางจำหน่ายวันที่ ห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ และข่าวดีของแฟน realme บ้านเราครับ เพราะ realme narzo 30A ได้ผ่านการรับรองจากทางกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ